สวัสดีครับในคลิปนี้ครับก็จะมาแนะนำระบบนะครับ เป็นระบบเช็คราคาขายส่งสินค้าสำหรับ Dealer นะครับ สำหรับคนที่ต้องการซื้อโค้ดซื้อระบบนะครับ หรือว่าอยากจะจ้างเขียนเว็บเขียนโปรแกรมนะครับ หรือว่าอยากจะเรียนเขียนโปรแกรมก็สามารถแอด Line@ ใต้ล่างคลิปมาได้เลยนะครับ ระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบเช็คราคาขายส่งสินค้าสำหรับ Dealer นะครับ Dealer เนี่ยก็จะมีหลายเลเวลนะครับ ก็จะได้ราคาส่งสินค้าเนี่ยที่ราคาไม่เหมือนกันนะครับ เราก็จะมาดูระบบการใช้งานดีกว่าครับว่าเป็นแบบไหน อย่างแรกเนี่ยแอดมินเนี่ยก็ล็อกอินเข้ามานะครับ เข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยก็จะเจอหน้าแดชบอร์ดครับ หน้าแดชบอร์ดก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีข้อมูลทั่วไปนะครับ ต่อมาก็จะมีเมนูครับ มีแดชบอร์ดจัดการสินค้านะครับจัดสรรสินค้าก็สามารถเพิ่มสินค้าจากตรงนี้ได้ หรือว่าค้นหาได้จากตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะมี กองหมวดหมู่จากตรงนี้ได้เลยนะครับ เข้ามาตรงนี้ก็สามารถเพิ่มสินค้าได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นจัดการหมวดหมู่สินค้านะครับสมมติว่าอาจจะเพิ่มไปสักหมวดหมู่หนึ่งครับ เพิ่มเข้าไป ผมก็เพิ่มเข้าไปนะครับ เป็นอุปกรณ์ช่างนะครับ สินค้าอุปกรณ์ช่างก็กดเพิ่มหมวดหมู่ นี่ครับก็จะมีหมวดหมู่เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับ ตรงนี้ก็จะแสดงจำนวนหมวดหมู่นะครับ แล้วก็สินค้าในหมวดหมู่นั้นๆนะครับก็มีจัดการเลเวลของ dealer นะครับ เช่นตอนนี้มีเลเวล1ลด 5%จากราคาป้ายนะครับ ต่อมาเนี่ยก็จะเป็นเลเวล2นะครับเลเวล3เราก็ตั้งเลเวลได้ครับ เช่น สมมติผมสร้างเลเวล4ขึ้นมา ลดจากราคาป้ายประมาณ 12%นะครับ รายละเอียดก็คือลดจากราคาป้าย 12%ครับแล้วกดเพิ่มเลเวล ก็จะมีเลเวล4ขึ้นมานะครับ ต่อมาก็จัดการผู้ใช้งานนะครับ ก็คือตัวจัดการ dealer นั่นแหละ ตัวนี้ก็สามารถดู dealer ทั้งหมดนะครับ ว่ามีคนแล้วก็สามารถกรองเลเวล dealer นะครับ ว่าเลเวลนี้มีกี่คนครับ ตัวกรองก็อยู่ข้างบนนี้เลย นะครับใช้งานง่ายๆ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาเพิ่ม dealer ใหม่นะครับ สมมติว่าเผื่อผมเพิ่ม dealer ใหม่ครับเป็นเลเวล4เลยแล้วกันนะครับ ข้าม3เลยเป็น4เลย จะกรอกข้อมูลลงไปก็กรอกข้อมูลเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเป็นข้อมูล dealer ครับก็จะได้ข้อมูล dealer เลเวล4ขึ้นมาเห็นไหมครับเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้ยังไม่ได้เพิ่มสินค้าเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเพิ่มสินค้ากันก่อน ก็จะใส่สินค้าเข้าไปครับสมมติว่าเป็นหมวดหมู่อิเล็กทรอนิกส์แล้วกัน ตอนนี้ก็ ใส่ข้อมูลสินค้าเสร็จแล้วครับ ก็กดใส่รูปเลยเรียบร้อยแล้ว ก็บันทึกข้อมูลลงไป ก็เพิ่มสินค้าใหม่เรียบร้อยแล้วครับ ก็จะเห็นทีวี50 นิ้วนะขึ้นมา ต่อมาเดี๋ยวเราเข้าสู่ user ของ Dealer นะครับ ก็ออกจากระบบก่อน ตอนนี้เราก็เข้าสู่ user ของ Dealer Level 1 นะครับ ก็กดเข้าสู่ระบบ พอเข้ามาแล้วเนี่ยเห็นไหมครับว่า Dealer เนี่ยจะได้ส่วนลดเลเวลหนึ่งอ่ะได้5%นะครับจากราคาป้าย เห็นไหมครับก็จะขึ้น ลด5%จากราคาป้าย Dealer ก็จะเห็นราคาที่เขาได้ราคาส่งในเลเวลหนึ่งของเขานะครับ ตรงนี้ก็จะมีสินค้านะครับ แล้วก็สามารถค้นหาสินค้าได้ เช่น ทีวีครับ ก็กดค้นหา เนี่ยก็กดค้นหาสินค้าได้ หรือว่าจะเลือกตามหมวดหมู่สินค้าได้ นะครับ ต่อมาเรามาดู เลเวล4กันบ้าง ครับที่เราตั้งเอาไว้ เลเวล4เนี่ยเราตั้งไว้ว่าลด จากราคาป้ายคือ 12%นะครับ เห็นไหม ราคาก็จะถูกลง จากเดิมนะครับ 12% เสร็จแล้วครับ ก็จะเสร็จสิ้นแล้วครับสำหรับระบบ เช็คราคาขายส่งสินค้าของ Dealer นะครับ ที่มีเลเวลหรือว่าส่วนลดเนี่ยต่างกันนะครับ แต่ละ Dealer นะครับ จะมีราคาไม่เท่ากัน ส่วนลดไม่เท่ากัน สำหรับคนที่จะ สั่งซื้อโปรแกรมซื้อโค้ดอยากเรียนเขียนไปเขียนโปรแกรมหรือว่าอยากจ้างเขียนโปรแกรมก็ add Line@ มาได้เลยนะครับ